เราจะเอาชีวิตรอดในแม่น้ำอเมซอนนะครับผมทุกคน
เลยว่าเอาตัวรอดวันเนี้ยโคตรสาหัส
ทำไมแม่
ตอนที่พวกเราเอาตัวรอดในในในแพใช่ปะ
อ่า
คือผมแม่งล้มเลยลื่นนะ
ใช่ใช่อ่ะเห็นเห็นนี่
ใช่ ดู
แผลเลย
อันนี้ช้ำเลยนะในกล้องอาจจะไม่ชัดมาหมดเลยเข่ากระแทกเหล็กครับฝั่งเนี้ย
พี่อะไรอ่ะ ก้อนหันไปดู
เฮ้ย
อะไรอ่ะเห็นไหมมันผุดๆอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้แกล้งนะเว้ยตอนแรก
เออจระเข้เปล่าวะเครื่องเฮ้ยเครื่องเสียเชียไอ้นั่นน่ะที่มันผุดๆอ่ะ
เฮ้ยพี่มีไอ้แค่
จริงจังไหมเนี่ยพี่
ไอ้เดมงับขาพี่
เฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนมันยืนอยู่แล้วมันงับขาพี่บอยโอเคครับผมก็สวัสดีชาว
เจ็ดโหลทุกคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องวิน
ไม่ใช่ช่องดีเจดรีมเมอร์นะครับผม
ผมได้แต่ใด
มาแล้วพี่
มันไม่ยอมตัดผม
เหมือนเหมือนถ้าเกิดว่าหัวร้านนี่คือแม่จ๋าแม่จ๋า
เออจริงมันเลยมันชอบชอบตรงนั้น
คือวันนี้นะครับผมทุกคนเป็นเลิกษ์งามยามดีนะครับผมคือถึงวันที่เราจะไปเอาชีวิตรอดกันแล้วนะครับผมนะทุกคนนี่ไปกันหมดเลยนะครับ
ผมมีอะไรจะจะจะแบบจะประจานนะครับผม
ทำไมฮะ
ผมไปซื้อเสื้อช่องดังช่องนึงมา
ครับผม
เสื้อ เอ็ม เอ็น โจ
อ่าทำไมฮะ
คือแบบผมใช้มาสักพักทุกคนดูนี่ดิ นี่มันเป็นรู
โอ้
นี่ครับมีคราบอะไรด้วยก็ไม่รู้
โอ้
อันนี้ก็แบบ
ประจานนะ
ฝากฝากไปช่วยลุม report นะ
ได้ครับ
โจ
มัน
มันขายของ
คือ
ไม่ดีมีคุณไม่ไม่มีคุณภาพ
ใช่คือไม่ต้องซื้อเสื้อหรอกซื้อเซรั่มยังดีกว่า
ใช่
นี่แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปนะฮะนี่ความจริงเนี่ยคือตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่เสือเนี่ยออกเดินทางแล้วออกเดินทางก่อนเรา
โอ้ย เหยียบแปดสิบอ่ะ
โอ้ยบูลลี่เกินเขามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่
มุกไป
เฮ้ย
เออเป็นไง
เดี๋ยวพี่ไปรับ
อ้าว
พี่ไปรับ
ไม่พี่เสือไปรับมาแล้วมาแล้ว
ไวจริงๆเลยลุงคนนี้
ไงพักคนละห้อง
นี่นะครับผมก็เราไปกัน
แต่ขาดพี่เนมอ่ะ
เออแต่ขาดพี่เนมทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ
ทริปหน้าทริปหน้า
คลิปเนี้ยฝากถึง
ฝากถึง เอ็ม เอ็น เจ นะครับผม
เมียก็อยู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขามีความรับผิดชอบไม่เหมือนตัว
โอเคครับผมก็เรากำลังจะเดินทางไปที่จันทบุรีกันนะครับผมทุกคนก็ใช้เวลาเดินทาง
ไม่ใช่กาญจนบุรี
ไม่ใช่กาญจนบุรีมันเด็กพี่ทีม
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เริ่มหลุดแล้วหลังน่ารักเลย
เฮ้ย
ขอตัวออกเดินทางก่อนครับผมทุกคนครับแล้วเจอกันนะผมทุกคนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้เกิน ห้าหมื่นไลค์ไปเลยคลิปนี้คลิปใหญ่คลิปใหญ่เพราะวันนี้ได้ข่าวว่ามันมีจระเข้กับงูอนาคอนด้าด้วยทุกคน
อะไรใหญ่วะ ก็ไม่ใหญ่
โอ้ยทั้งงูอนาคอนด้า
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โอ้
โอเคไปเจอกัน โอเคครับผมทุกคนครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อ ทางด่วนเอ้ยไม่ใช่ทางด่วนที่พักจุดพักรถแล้วนะครับผมทุกคนเออลืมบอกทริปนี้มีเซอร์ไพรส์
จุดพักรถจุดพักรถ ไว้จริง
เซอร์ไพรส์จริงอันนี้ไม่รู้เรื่องเลย โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่จันทบุรีครับผมเจอกัน เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่จันทบุรีแล้วนะครับผมโอ้โหดูบรรยากาศบรรยากาศ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
เอ้า
เอ้า
มาได้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนหลังอ่ะ เอ้า
ใครอ่ะพี่เหรอพี่เอ้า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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสิงโตสิงโตทุกคนมาถึงก็เจอสิงโตเลยทุกคน
เขามาได้ไงอ่ะคนเนี้ย
เออเมื่อกี้มึงเห็นหมาดีกับพี่ไปแล้ว
เออใช่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เออ
เออดีมทำไมดีมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ทำไมทำกับบาลาเนมแบบเนี้ย
เออเกินไปเปล่า
เออ นี่ดีมจะเกาะหมาดังไม่ได้
เรามีสัตว์เลี้ยงแล้ว
อ้าว
อ้าว
สิงโต
ตามติดชีวิตเมียน้อย
ไม่อันนี้สิงโตนี่เสือไง
อ๋อเฮ้ยอันนี้พ่อเสือ
มาเร็วมา
นี่พี่เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาชีวิตรอดในนี่แหละที่นี่แหละ
อ๋อ
ตรงไหน
นี่อ่ะในเนี้ย
อยู่ในน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมพี่
โคตรใหญ่อ่ะดูดิ
พี่แล้วได้ข่าวว่าเมื่อกี้ผมถามผมถามทางทางพี่เขาแล้วเขาบอกว่าบ่อนี้มีจระเข้
เออ อันนี้จริงๆมันหลุด
ก็พี่ย่างกินเรือนก่อน
ไม่ใช่พี่ได้ข่าวว่าหลุดสามตัวแต่เก็บไปแล้วสองเหลือหนึ่ง
ใช่เหลือหนึ่งตัว
เราล่ามันเลยปะ
เอาเลยป่ะพี่
อยากกิน
เฮ้ย
ไงเราจับจระเข้นี่คือเหยื่อ
อ๋อเหยื่อใช่ไหม
ใช่
นี่นี่พี่พี่เห็นพี่เห็นวงล้อนู่นป่ะเห็นวงล้อนู่นป่ะ
อย่า อย่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
เออเอาไปมัดกับ
เออ
เครื่องบูชายันไป
มันเอาไปมัดกับมันเออ
เอาเอาเอาดีไปมัดตรงตรงวงล้อนะ
อ่าวงล้ออ่าเฮ้ยทุก
โอ้โอ้ไม่เอา
จระเข้ก็จะได้กระโดด
เฮ้ย ดีมดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดแมสพี่เปิดแมส
โอเคเปิดแมสเลยป่ะ
นี่นี่จับเลยเอาดิจับดิ
เฮ้ยจับเลย เปิดแมสเปิดแมสเลย
เฮ้ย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 
จับดินี่
เฮ้ยมันไม่ค่อยนี่เดี๋ยวกลัวกิ้งลงไปนู่นน่ะ
เฮ้ยถ้าเองตกอ่ะพี่น่าจะไปก่อน
เองเห็นตรงนี้ป่ะเองเห็นแม่แม่น้ำอันนี้ป่ะ
หลังนั้นนะ อ่า โอเคพี่
คือพี่เนี่ยจะกว้านซื้อเลยเออ
โอ้
พี่ครับพี่ครับ ตรงเนี้ยเออผมจะลงเล่นกันนะวันเนี้ย เออซื้อเลยซื้อซื้อเหมาเหมาเลยครับพี่
ห้าร้อนครับห้าร้อน
เออเหมาเหมาเลยเหมาเลยได้ไหมครับพี่อันอันนี้พี่พนักงานพี่
ห้าร้อน
นี่นี่พนักงานพนักงาน
พนักงานพี่พนักงาน
อ๋อสวัสดีครับพี่เท่าไหร่อ่ะพี่ที่เนี่ยพอดีว่าพอดีว่าพี่หุ้นส่วนผมเขาจะซื้อครับ
เออพอดีว่าพี่จะซื้อตรงนี้เลยเห็นภูเขาลูกนั้นปะตอนเช้าพอดีว่าแฟนผมจะแต่งหน้าแล้วมันแบบมันมีแดดบังอ่ะ
อ๋อจะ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 ระเบิดทิ้งใช่ไหมพี่
พอดีว่ามันมันเกะกะ เดี๋ยวผมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบิดทิ้งเลยนะพรุ่งนี้ What the fuck
ทุกคนครับตอนนี้คือเราอยู่ในแม่น้ำอเมซอนทุกคนครับถ้าเราไปหันไปทางซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็น
ใช่ครับผม คือแสงสว่างมาก
บ่อน้ำปาปาริญญานะครับผม
ปาปารัญญา
ปาปาริญญา
ทุกคนทุกคนรู้จัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันหุบเขาเต่าหุบเขาเต่า
รู้จักเอ้ย ทุกคนหุบเขาเต่า
เต่า ดูดิ
เอ้ยมันจะมีปลาปารัญญาไหมอะ
ปาปารัญญาเป็นไงวะ
โอ
เนาะโอ้ย
้ ยนี่ที่พักเราครับผม
อย่างนี้เราก็ได้เห็นสาวๆเขาแบบ
ใช่เห็นเห็น้สาวๆสวีทวิทวิว
โอ
และนี่นะครับผมคือคลิปจากโดรนนะครับผมที่อัดได้นะครับเหตุการณ์ตอนนี้นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยได้โหนสลิงมานะครับผมเป็นคนแรกนะครับผมหลังจากที่ไม่มีใครกล้าเลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมโหนมาคนเดียวแล้วทีนี้คือผมเนี่ยติดอยู่กับห่วงยางนะครับผมตามที่เห็นเลยนะครับผมแล้วตอนนี้คือพี่เนมนะครับผมพี่ทีมแล้วก็เด็กเกรียนนะครับผมกำลังจะพายเรือมาช่วยผมนะครับผมเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมดูตามคลิปได้เลยนะฮะนี่นะฮะเอาละครับตอนนี้กรกระโดดลงมาช่วยนะครับผมดูนะครับว่ายน้ำจอมแจ่มจอมแจ่มลงมาช่วยนะครับผมแล้วก็พี่เนมกับพี่ทีมกำลังพายเรือมาช่วยนะครับผมนะทุกคนนะคือติดจริงๆนะครับผมเป็นสถานการณ์ที่มันติดจริงๆเลยนะครับผมนี่นะฮะดูนะฮะต้องถึงก็ต้องถอดชูชีพเลยนะครับผมทุกคนครับนี่นะสังเกตนะฮะ และสุดท้ายนะครับผมก็นี่นะครับเกือบจมน้ำนะครับผมแต่ก็รอดออกมาได้ครับผมสำหรับเหตุการณ์ในตอนนี้นะ เกือบไม่รอดนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่แค่ครึ่งวันแรกเท่านั้นนะครับผมแค่สองชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับยังไงช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและครอบครัวหัวฟ้าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เอาเลยพี่
โอ้ โอ้
พี่เนมรอ standby ช่วยอยู่ อย่าไปกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เนมดึงเชือกพี่เนมดึงเชือก
พี่เนมดึงเชือกเลย
เชือกแดงเชือกแดง
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรานะครับผมก็ดูดูฝั่งนู้นครับดูฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นกู้ภัยมาแล้ว
กูไหวกูไหวดิ
โอ้เกือบตาย
พี่ว่าพี่จะพี่ว่าเราจะรอดกันไหม
รอด
ในน้ำเนี่ยพี่แล้วดูดิมันมีอีกกว้างเลยอะพี่ดูดิ
หมู
ยังกับป่าอเมซอนชัดๆน่ะ เห็นปะ
เออ
ป่าอเมซอนชัดๆดูดูบรรยากาศดิ
ใช่ คือตอนนี้เราเราอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
จานจาน ไอ้ก่อนด้วยไอ้ก่อน
เย้แก
ไอ้ก่อนแม่งเอาจริงเหรอ ไอ้ยี่ลูกทาซานวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอัดไว้แล้วอัดไว้
ไปเลย
เดี๋ยวพวกผม save
โว้ save โว้ save
เนี่ยมีคน save ตั้งเยอะ
เฮ้ยเขาเอาเข้าไปสองข้างยังอ่ะ
พี่เนมเอาไปข้างเดียว
พี่เนมสองข้างสองข้าง เอาเข้าไปเลย
พี่เนมจับจับจับอันนั้นไปด้วยจับ GoPro ไปด้วย พี่เนมเคยบินมาแล้วนี่พี่เนม
เออ
เคยบินมาแล้ว
สาม สอง หนึ่งกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พ้นนะพี่ต้องกระโดดต้องกระโดด
เดี๋ยวหลังพี่ขูดนะ
เดี๋ยวหลังขูดพี่ต้องกระโดดเลย
กูจนจะปวดตดแล้วดิ
สาม สอง หนึ่งไป
ไอ้ดีไม่
โดดเลย โดดเลยไม่น่ากลัว
ชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้ก้อนดิ
โอ้ย
thank you น้องชายเกือบแล้ว แกจะชนอยู่แล้วไฮไลท์เลยอ่ะเนี่ย
ไฮไลท์เลย เรียบร้อย
ไปไปเวลาพี่อิ่ม
ตอนนี้เราอยู่ในเรือนะ ทุกคนครับตอนนี้คือ
โอ้ยฝนตกแรง
ชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือตอนนี้ฝนตกรอบที่สองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดกันหรือไม่นะครับตอนนี้ เรือก็จมแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวคัดไปอีกทีตอนที่มันโอเคแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศดูบรรยากาศ โอเคบ๊ายบาย ทุกคนครับคือตอนนี้นะครับเกิดปัญหาผมคือฝนตกหนักสองรอบแล้วตอนนี้คือคนในครอบครัวหัวฟ้านะครับหลายคนคือไม่สบายนะครับเลยต้องขอไปพักกันนะครับตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมที่ยังไปต่อกับเราได้ก็จะมีผมนะครับมี
บอกเลยว่าเอาตัวรอดวันเนี้ยโคตรสาหัส
ทำไมแม่
ตอนที่พวกเราเอาตัวรอดในในในแพใช่ปะ
อ่า
คือผมไม่ล้มไม่ลื่น
ใช่ใช่อ่ะเห็นเห็น
ใช่
นี่
ดู
แผลเลย
อันนี้ช้ำเลยนะในกล้องอาจจะไม่ชัดมาหมดเลยเข่ากระแทกเหล็กครับฝั่งเนี้ย เห็นปะ
อืม
ยังคือดีหัวไม่ฟาด
ใช่คือโชคดีมากนะครับ
ใช่คือเอาตัวรอดกันจริงนะครับสำหรับทีมนี้
ใช่แต่ว่าถ้าถามว่าเนี่ยเพื่อนๆถามเพื่อนๆเขาสงสัยว่าเอ้ยพอแล้วเหรอหยุดแล้วเหรอหรืออะไรอย่างงี้
สู้ต่อ
สู้ต่อคือเราขอพักก่อนเฉย
ขนาดฝนตกเรายังไม่หยุด
ใช่ดูดิผมยังเปียกอยู่เลยอะ ลงน้ำมาประมาณห้าชั่วโมงอะมั้ง
อุ้ยเกิน
เกินใช่ปะ
เกินเกินเกินตอนนี้ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงได้แล้วเพราะว่าตอนนี้จะมืดแล้ว
ใช่ครับผม
ก็รอบแรกอะพี่อิ่มยืนอย่างเงี้ยไอ้ที่ติดอะ เออแล้วค่อยเอา
นี่ครับผมทุกคน
เข้าไปลง
กูเหลือรอดชีวิตอยู่ครับผม อันนี้จะเป็นคนบินโดรนให้แทนนะฮะ
ผมต้องขออภัยกับทุกคนด้วยครับผมเป็นโรคแพ้น้ำเพราะทุกคน
จริง
สังเกตได้ว่าตอนที่ลงอ่างน้ำจำได้หน้าบ้านผมก็ป่วยครับ
รอบนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นล่องแพต่อนะครับผมนะทุกคน
เจอกันฮะ
แย่ทำไมทรงลอยนะครับ
ต้องรอนะผมขาดเลยนะแบบเตยไม่ได้เลยเตยปุ๊บติดนิ้วมาเลย ยอมมาก
โอ้ทุกคนตอนนี้คือเอาตรงๆก็คือเราตากฝนกันสองรอบเลยนะครับผมแต่คือกล้องแม่งไม่ได้อัดจริงๆอ่ะหรือถ้าผมไปขอไฟล์ใครที่อัดไว้ได้ก็จะขอมาแล้วกันนะครับว่าฝนมันตกหนักจริงโอเคเดี๋ยวเจอกันนะผมรอบเย็นนะผมนะทุกคน เอาละครับผมคุณผู้ชมครับเรามาต่อกันรอบที่สามนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับผมที่มันตัดไปตัดมาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับรอบแรกฝนตกหนักมากใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
แบบตกหนักมากก็เลยต้องเก็บกล้องกันก่อนรอบที่สองก็ฝนตก แล้วก็รอพี่เนมโดดสรุปโดดไหมโดดมีมีคลิปปะ มีอะมีอ่าก็เดี๋ยวอันนี้เป็นรอบที่สามครับผมรอบนี้น่าจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเราแล้วนะครับผมทุกคนก็ เดี๋ยวเดี๋ยวคือพี่เขาเนี่ยจะพาเราไปล่องแพนะครับผมทุกคน ไปเราจะเอาชีวิตรอดในแม่น้ำอเมซอนนะครับผมทุกคนโอ้ยคุณผู้ชมตอนนี้ แพออกมาแล้วเนาะ
แพไหน
นั่นแหละสิ
ไม่ใช่แพนี่ท่อ
A few moments later.
คือแบบบรรยากาศดีเนาะก่อนเนาะ
ใช่พี่
แบบ
โคตรดี
มาได้เลยครับผมทุกคนคือ เนี่ยฮะคือแบบล่องไปเรื่อยๆความจริงมันกินอะไรตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมแบบ
ได้
อืม
พวกไส้พวก เนื้อ เนาะจุ
เฮ้ยผมถามจริงครับพี่ อ่ะก่อนลองหันหันไปฝั่งนู้นเห็นป่าปะ ที่ว่าที่เนี่ยมันมีแบบสัตว์แปลกๆไหม
สัตว์แปลกๆที่ว่า งู
งู
งูที่แบบใหญ่ๆเลยอะที่ว่าที่เนี่ยมี
เขาว่ากันว่าฮะ
ใช่แล้วก็พวกแบบ ไม่รู้ว่ะที่แต่รู้ว่าน่ากลัว
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ พี่พี่อะไรอ่ะ ก่อนหันไปดู
เฮ้ย
อะไรอ่ะเห็นไหมมันผุดๆอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้แกล้งนะเว้ยตอนแรก
เออจระเข้เปล่าวะแล้วเราลอยอย่างนี้แล้วใครจะเอามารับเราอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเรากลับไง
เออแล้วเราจะกลับจะกลับยังไงเนี่ย
เครื่อง เฮ้ย
เครื่องเสียเชีย เราจะกลับยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พากลับ โอ้โหกลับตัวให้รอดก่อน
<laughs>
คือตอนนี้ครับเกิดเหตุขัดข้องหรือเปล่าคือเครื่องเสียพี่เขาบอกว่าเครื่องเสียใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่พี่เขาบอกเครื่องเสียเมื่อกี้
เครื่องเสียพี่ แล้วไอ้นั่นคืออะไรอะพี่ ไอ้นั่นน่ะที่มันผุดๆอ่ะ
เฮ้ยพี่มีไอ้แค่
จริงจังไหมเนี่ยพี่
จริงๆด้วย
จระเข้จริงๆพี่
ไอ้บอย
เขาบอกห้ามลงน้ำ
ไอ้นี่ เอาไงอะ เฮ้ยมันลอยอยู่นั่นน่ะเอาไงดีวะ
ใช่เหรอใช่จริงเหรอ
เออ
พี่บอยขึ้นมาดิ
พี่บอยระวัง
เฮ้ยเครื่องติดแล้ว
เฮ้ยติดแล้ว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 
เนื้อยิ่งหวานด้วยบอย
เราไปช่วยพี่บอยก่อนเราไปช่วยพี่บอยก่อน
ลงไปไม่ได้ ลงไปมึงโดนงับอ่ะเอาดิ
เอ้ยเอ้ย เอาไงอะ
โอ้โห ไอ้นี่จ้า
พี่ดิมอย่าพี่
ขึ้นมา
พี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้วดิมพี่เขามาแล้ว
พี่เขามาช่วยแล้วพี่เขามาช่วยแล้ว พี่เขามาช่วยแล้วทุกคน
ไอเดียมไอเดียมมันงับขาพี่
เฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนมันยืนอยู่แล้วมันงับขาพี่บอย
พี่บอยขึ้นมาดิพี่บอย
บอยเรือจมเฮ้ยหายแล้ว หายแล้ว
มันงับขาพี่
มาแล้วโอ้ย บอย ทีมจมน้ำทีมจมน้ำ
โอ้ยใจชื่อใจชื่อ
ผมจะไปช่วย ผมจะไปช่วย ผมจะไปช่วย
กลับมาแล้วทุกคน
ไปเร็ว อ๋อโดนที
ไปไปไปพี่เขามารับแล้ว
พี่เขามารับแล้วเร็ว
เอาพี่เขามารับเหรอ
เออ
ไปเร็ว
ไปไปเลิกเพ้อก่อน
เอ้ยวางขนาดจิ้งจกลอยมาแล้ว
โอ้ย
เขาพาไปหาดงจระเข้
ตอนนี้คือหมดสภาพกันทุกคนเลยนะฮะหมดสภาพกันทุกคนเลย บรรยากาศสวยมาก สวยจริงๆธรรมชาติ เพลงผมกำลังมานะไม่รู้ใช่เพลงผมหรือเปล่านะ
ฝากคนที่รักให้พี่ดูแล
เออ คือใคร เขามาด้วยวันนี้ เฮ้ยวันนี้พี่จะขอเป็นแฟนนี่ อ๋อยัง
รีบไปเดี๋ยวก็เหี้ยว
อยากต่อยหน้าคนที่ไม่ส่งงานว่ะ โอ้โหเกือบทั้งห้องวิ่ง
โฆษณาโฆษณา
ใคร
ฮะ
เสียงใคร โอ้แสบแสบแสบ
อ๋อไปแล้วพี่
แสบแสบแสบ น้ำโดน
โอ้ยกล้องเบอร์
ใช่เบอร์รักแสบ
ฝากคนที่รักให้เขาดูแลตอนไม่มีตังค์เธอทำไม่ลายปี
ที่แล้วฉันเป็นคนผิดแต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์
ในคำว่ารักเธอบอกไม่พอเธอบอกให้ฉันนั้นควรจะรอรู้ว่าเธอนั้นยังคอยมองในวันที่ฉันนั้น ของหัวใจ
เดี๋ยว
รักแค่เธอจนสุดชีวิต
เธอบอกไม่ฟังเธอตังไม่มี
ให้เธอไปกับคนที่ดีต่อจากนี้ก็พอกันทีฉันกับเธอไม่ควรจะชิน อาจจะไม่มีทางให้ฉันได้พิสูจน์
คุณผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับผมมีพวกเรามาเพิ่ม
ใช่ครับ
มีพวกเรามาเพิ่ม
ต่อไปเป็นเพลงเซด้า
ตอนนี้ขออยู่ในช่วงขอเพลงนะฮะคือ วันนี้ครอบครัวหัวฟ้าคือมีเซอร์ไพรส์กันเยอะมากแต่ละคนทุกคนครับตอนนี้เราก็รอดมาได้แล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่า
พี่โดนพี่โดนมันงับขา
พี่ไม่อยากให้ต้องลากันถ้าเธอไม่ว่าไม่อยากให้เรานั้นได้
ระวังนะตกรูอีกนะ
พี่คนเหนื่อยเลยพี่เอาไปเอาชีวิตรอดมา อะไรพี่วินโดนอย่างเดียว
ลูกสาวลูกสาว
เอ้านี่ผมยังไม่ขึ้นเหนือเนี่ย อ้าวพี่บุ๊ก พี่บุ๊กพี่ พี่บุ๊ก พี่ตื่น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 แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอี เอ้า
แล้วคนอื่นอ่ะ
เอ้า เอ้าเขาขึ้นไปไหนกันแล้ววะ
แล้วยังอัดอยู่อีกเหรอพี่
ใช่ โอ้ไฟ นานมาก
เราขึ้นฝั่งก่อนละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปลุยป่ากันต่ออีกนิดหนึ่งแล้วกันถือว่าจะได้ให้ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยนะครับว่าในป่ามันจะมีอะไร
เพราะเรามาถึงแต่เรามาถึงตอนกี่โมงนะตอนเที่ยง
ใช่ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมก็ตอนแรกเราตัดสินใจจะไปฝั่งนู้นฝั่งที่พักเรา เฮ้ยเป็นไรครับเป็นไรฮะเป็นไรฮะ
ออกกำลังกาย
หรือว่าซอลิด เจอ เฮ้ย
ครับ
ลองเงียบครับทุกคนลองเงียบ
เสียงนกปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นเสียงที่แบบช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรขยับอ่ะ มันไม่ปลอดภัยแล้วพี่ไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วเรากลับกันก่อน
มันมาตามมาแล้วมันตามมาไอ้นี่มันตามมาไอ้นี่มันตามมา
คุณผู้ชมครับตอนนี้ ฝนตกหนักมากเลยครับผม ไม่รู้เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็นอยู่
ตกหนักมากให้ให้กล้องขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปคนเดียวเองผมจะไปช่วยพี่เอ็ม
โอเคโชคดี ขอลื่นสักช็อตได้ปะ
ลื่นแน่เลยดิ มีค่ามันลงอ่ะ โอ๊ย
เกิดอันตรายเกิดอันตราย พี่เสือยังทุ่มอ่ะ
จ๋าจะไปเล่น
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีคนโดนทิ้ง มีคนโดน นู่นอยู่ตรงนู้นมีคนโดนทิ้ง จะร้องไห้แล้วตอนนี้
เสียงอะไรอะ
เสียงโดน
ไอ้ก้อนเลื่อนตกน้ำ
เวลาแกหันมา
เอาเชือกไว้ด้วยไอ้เหี้ย
นี่ไงก้อนมันมี
โอ้
ไอ้ดิม
เปียกหมดเลยผม
แบตเตอรี่หมดอ่ะรอก่อน
แบตเตอรี่หมด
แบตหมดเหรอ
แบตหมดจริงๆเนี่ยเหลือขีดเดียวเนี่ย
เนี่ย
มันบอกว่าแบตเตอรี่หมดกรุณาชาร์จใหม่ทันที แป๊บนึงดิมรอก่อนนะ
รออ่ะยี่สิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวไปชาร์จก่อน
โอเคไปไปพวกเรา
เธอไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วนะ ห้ามเปียก
ถ้าเปียกไม่มีเสื้อผ้าแล้ว
รอก่อน
เรานั่งก่อนเดี๋ยวรีบไป
หวังแค่เพียงเธอรักใครก็ไม่ใช่ที่พักและจะไม่มีใครนะมีเธอคนเดียวมีเธอทั้งใจ หวังแค่เพียงเธอรักใครก็ไม่ใช่ที่พักและจะไม่มีใครนะมีเธอคนเดียวมีเธอทั้งใจ แต่ฉันจะรักเพียงเธอ